สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องเนย สายธารโพสต์ถึงเรื่องรอยสักยังคงมีข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดแม้จะแยกย้ายกันไปมีครอบครัวแล้วก็ตามครับสำหรับคู่ของน้องเนย สายธาร หวังประเสริฐและอดีตแฟนอย่างเก่งลายพรางเพราะน้องเนยก็ได้มีสามีและลูกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้วในขณะที่ภรรยาของเก่งเองก็กำลังท้องใกล้จะคลอดแล้วเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีประเด็นดราม่าเพราะตอนที่น้องเนยและเก่งเคยคบกันนั้นน้องเนยก็เคยได้สักที่ต้นขาเป็นรูปหน้าของเก่งงานนี้หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวใหม่ก็ทำให้แฟนๆถามเข้ามาว่าทำไมน้องเนยถึงไม่ลบรอยสักสักทีล่าสุดน้องเนยก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งผ่านเฟซบุ๊กแล้วว่าเพราะอะไรถึงไม่ลบรอยสักรูปหน้าเก่งโดยเจ้าตัวได้เผยว่ากล้าถามก็กล้าตอบค่ะแต่จะตอบเป็นครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับเรื่องรอยสักคนที่ชอบถามมาว่าทำไมไม่ลบรอยสักสักทีไม่ใช่ไม่อยากลบนะคะเหตุผลจริงๆคือตอนนี้เนยป่วยอยู่ผิวมีปัญหาเพราะเป็นลมพิษบ่อยมากหายเมื่อไหร่แก้แน่นอนจ้าจะได้เลิกสงสัยกันสักทีค่ะจบนะงานนี้ก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะครับส่วนหนึ่งก็เข้าใจปัญหาสุขภาพที่น้องเนยบอกแต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเหมือนเจ้าตัวจะเคยชี้แจงเรื่องรอยสักไปแล้วหลายรอบทำไมถึงยังเอามาโพสต์ให้เป็นประเด็นอีกซึ่งก็มีหลายคนที่มองว่าตั้งใจออกมาโพสต์เพื่อทำให้เกิดเป็นประเด็นและกระแสการพูดถึงอีกครั้งหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ